ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เรื่องของคนงานตำแหน่งนี้ มีข้อคิด ที่จะพึงสังวรระวัง และพิจารณามีอยู่4ประการคือ ไม่มีความสามารถ ได้โอกาส ผลก็คือว่าจะหายนะทั้งคนและงาน คือบางคนเนี่ยไม่มีความสามารถ แต่ได้โอกาส เนื่องจากว่า เป็นโอกาสที่ มีผู้สนับสนุนผู้ชักจูงผู้ส่งเสริม การได้คนไม่มีความสามารถไปผนวกโอกาสนั้น จะทำให้เกิดความหายนะทั้งคน และงานคนก็ถูกตำหนิ งานก็เสียหายเพราะฉะนั้นจงดูตัวเองเสียก่อนว่า เมื่อไม่มีความสามารถแต่ได้โอกาสบางทีการตัดสินใจก็คือว่า อย่าไปรับ ไม่เช่นนั้นแล้วตัวเราก็เสียชื่อเสียง งานก็เสียหาย ประการที่สองมีความสามารถแต่ไม่มีโอกาส หมายความว่าบางคนมีความสามารถ แต่โอกาสไม่เปิด ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในการสนับสนุนอันนี้คนอยู่ได้ แต่งานใหม่ไม่เกิดขึ้น บางคนเขามีความสามารถ แต่ไม่มีโอกาสคือตำแหน่งไม่เปิด สองตำแหน่งเปิดแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้โอกาส ตัวคนคนนั้นอยู่ได้ แต่งานใหม่ไม่เกิดอันนี้ต้องเป็นเรื่องของการทำใจ และผู้หลักผู้ใหญ่ต้องพิจารณา ประการที่สามมีความสามารถแต่ปฏิเสธโอกาส คนอยู่ได้ งานหายนะ คนบางคนมีความสามารถ เป็นคนดีคนเก่ง เมื่อเขาให้โอกาสและปฏิเสธ เมื่อปฏิเสธแล้วอะไรเกิดขึ้นคนอยู่ได้คือตัวผู้นั้น แต่ งานหายนะ อย่างนี้เขาเรียกคนเห็นแก่ตัว จึงควรพิจารณาว่า ควรจะปฏิบัติตนอย่างไร ประการที่สี่มีความสามารถมีโอกาส คนบางคนมีความสามารถ แล้วก็ได้โอกาส หนึ่งตำแหน่งว่าง ตำแหน่งว่างลงผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม อย่างนี้คนอยู่ได้งานดำเนินไปได้ดี ทั้งสี่ประการนี้จึงเป็นข้อคิด ที่เราจะพิจารณาคนพิจารณาตัวพิจารณาโอกาสว่าควรจะปฏิบัติอย่างไร อันหนึ่ง ในลักษณะที่กล่าวมาแล้วก็อยากจะขอกล่าวเตือน ทุกท่านที่ชม